โรงแรมเจริญธานีขอนแก่น ก็เป็นโรงแรมรุ่นเก่านะครับ หัวบันไดมีไดโนเสาร์ด้วยนะ นี่ก็เป็นระเบียงด้านบนนะครับนอกห้อง นี่ก็ห้องนอนครับ มี Wi-Fi ห้อง Wi-Fi เฉพาะห้องเลยเนี่ย ที โอ ที ครับไม่แน่ใจว่าระบบเป็นยังไง แล้วก็ มีที่นั่งแบบนี้ครับ สไตล์อิทธิพลโรงแรมจีนเก่าก็จะมีที่นั่งมีอย่างเงี้ย แล้วก็นี่ครับวิวเมืองขอนแก่น ครับ ก็มีข้อมูลไฟเรื่องข้อมูล room service นะครับ โรงแรมเจริญธานี ทีวียังเป็นรุ่นเก่านะครับ มีมินิบาร์ มีแก้วกาแฟตรงนี้ นะมีขนม นี่ก็มินิบาร์อันนี้เสียตังค์ แล้วก็ มีกาแฟให้ เอ๊ะ แต่ไม่เห็นมีกาน้ำ อ๋อ กาน้ำอยู่ด้านนู้น นี่ครับ กาต้มน้ำอยู่ด้านนู้น แล้วตรงนี้ที่วางของ แต่ผมเอากระเป๋ามาวางไว้ตรงนี้ เป็นแอร์แบบแอร์รวมนะครับ แบบนี้มีทั้งคนชอบและไม่ชอบนะฮะ นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าครับ ส่วนนี้ห้องน้ำนะครับ ก็มี อุปกรณ์ นะฮะ แล้วก็มี ไดร์เป่าผมนะฮะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำ นะครับ สุขภัณฑ์ มีที่เขี่ยบุหรี่ด้วยนะครับ ก็คงมีทั้งห้อง สูบบุหรี่และสูบบุหรี่ไม่ได้นะครับ ทิ้งท้ายไปที่วิวเมืองขอนแก่นนะครับ พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ เมืองขอนแก่นครับ